สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า ว่าสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ลืมข่าว ว่ามันลืมข่าวหรอก อั่นเพราะว่าเพิ่นต้องตัดไฟเนาะตัดไฟแล้วแต่บ่มีเน็ต บ่มีระบบอินเทอร์เน็ตบ่มีหยังก็เลยบ่สามารถที่จิลงคลิปได้จ้ะ นี่ค่ะ สายที่กองอยู่นี่ นี่มาดูที่ว่ามื้อนั้นเตยบอกว่าเตยจะอัปเดตพี่น้องเบิ่งว่ามันฮอดจั่งใดแล้วเนาะพี่น้อง นะคะ นี่คือ ให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดห้อง ให้จ้าเพราะว่า พี่เตยเขาโตเป็นหนุ่มแล้วพี่มิวเขาก็ พี่มิวเตยก็ยกห้องให้แล้ว เหลือพี่เตยยังไม่มีห้องพี่น้องจ๋า ค่ะก็ให้ พี่เตยสิอยู่ห้องนี้แทนจ้ะแต่ว่าห้องนี้ ที่แรกว่าจะให้น้องเตยอยู่ค่ะว่าจะเฮ็ดให้น้องเตยเนาะพี่น้อง เนี่ยค่ะ อ่าช่างเข้ามาทำ ใส่วงกบหน้าต่างใส่วงกบประตูไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่แรกว่าจะให้น้องเตยอยู่ห้องนี้แต่ ไม่ น้องลูกตาลจะอยู่ห้องนี้กับแม่ค่ะ อันนั้นจะให้เป็นของพี่เตยจ้ะ นี่ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งละตอนที่ช่างเพิ่นมาเฮ็ด โอ้ ตรงริ้วเลยพี่น้องเอ้ยป่ะ พาด เห็นบ่จ้ะ เสมอกัน ฟัก คุณ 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 พ่อเด้ ลูกตาลพ่อล่ะ พ่ออยู่รถ ไม่ว่าจะคุยกับพ่อ คุยกับไอ้พ่อนี่แหละ เออเพิ่นเฮ็ดดีอยู่เด้อล่ะจ้าพี่น้องจ้าคือซื้อคือซื้อมาสร้างเนาะพี่น้องเบิ่ง เสมอกันลิ้นเลย ช่อง จ้า อันเนี้ยไอ้เพิ่นก่ออีทเพิ่นก่อเสมอกันเป๊ะเลยแม่ก็เลยว่าเออ เพิ่นเป็นช่างเนาะซั่นดอก อ๋อเพิ่นเอาไม้ค้ำอันนี้ไว้พร้อม นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง ของ น้องลูกตาลกับห้องห้องเตยจ้าห้องนี้ แม่กับลูกอันนี้บ่ได้ซื้อเด้อจ้าพี่น้องจ้า อ่าวงกบหน้าต่างตรงนี้ไม่ได้ซื้อค่ะอันนี้ไม่ได้ซื้อ เพราะว่า เพื่อนพี่มอดที่พี่ชาติเสียชาติเพื่อนเป็นรื้อถอนค่ะ แล้วก็พี่มอดเพื่อนก็เก็บมาพร้อมค่ะหน้าต่างชุดนี้เนาะมันมีอยู่สองช่องสองช่อง หน้าต่างชุดนี้คือพี่มอดเก็บมาพร้อมจากอ่า ห้อง จากที่เพื่อนไปรื้อถอนมานะจ๊ะของเสียชาติรื้อถอนนะคะชอชนะศักดิ์รื้อถอนไปรื้อถอนมาแล้วก็เพื่อนเอามาให้พร้อมจ้ะนี่ค่ะ แล้วก็ นี่โครงหลังคาทุกอย่างทั้งหมดนี่ก็คือของชอชนะศักดิ์รื้อถอนที่เพิ่นรื้อถอนมาแล้วเพิ่นก็ยกเอามาให้จ้ะ เพื่อที่จะมาทำ
แม่หนูเอาออกไง
ที่ที่ไม่ได้ ที่ไม่ได้ซื้อ ก็ ก็คือวงกบหน้าต่างแล้วก็ประตูจ้ะที่บ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เอามาจากเอ่อ ที่พี่หมอดเพิ่นไปรื้อถอนให้ เสียชาตินั่นแหละจ้ะ นะคะ ก็เก็บไว้ก็ได้ใช้ประโยชน์แบบนี้ค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็ ที่ได้ซื้อก็มีแค่มีมีปูน มีปูนมีอิฐมีทรายจ้ะที่ได้ซื้อค่ะ อย่างอื่นไม่ได้ซื้อแล้วบ่ได้ซื้อจักอย่างแล้วค่ะมีแค่นี้จ้ะแล้วก็อันนี้กับ วงกบเหล็กนี่ กับเหล็กตัวนี้ค่ะอันนี้ห้าร้อยห้าสิบ หน้าสี่พี่น้อง ซื้อเส้นเดียว เหล็กกล่องเส้นเดียวที่เหลือก็คือบ่ได้ซื้อหน้าต่างประตูบ่ได้ซื้อจ้ะประตูก็จะใช้บานเดิมบานเก่าตรงนั้นที่เก็บออกมานะพี่น้องเนาะจะให้เพิ่น ซ่อมให้มันใส่ได้อยู่จ้ะส่วนหน้าต่างกับตัวนี้ ที่ชอชนะศักดิ์รื้อถอนเพิ่นให้มา นะคะแบบนี้ค่ะก็จะเอามาใส่ เครื่องตัวนั้นจ้ะ อืม ระบบพื้นระบบไฟ ก็ช่างคนเก่าที่เพิ่นว่าเปลี่ยนนั่นระบบไฟนี่แหละค่ะเพิ่นรับเหมาก่อสร้างก่อห้องให้เนาะ นี่ค่ะ พื้นระบบไฟก็แก้ไขหมดเลยค่ะ แก้ไขไหมอะไรลูกไหนคะ ไหนเอ่ย น้องตาลเนี่ย ห้องนอนของใครคะห้องนี้
อืมค่ะ
ของหนูค่ะหนูอยู่กับแม่เนาะห้องนี้เนาะ
เอาที่นอนมาปูในนี้เลยแล้วเราก็นอน
ห้องนอนห้องนี้ค่ะค่อยๆเฮ็ดไปค่ะ เพราะว่า เฮ็ดตามงบประมาณเนาะพี่น้องเนาะที่หมอดไปเฮ็ดงานมาได้เหลือจากค่าใช้จ่ายต่างๆที่ เก็บแบ่งแยกแบ่งส่วนเรียบร้อยแล้ว ก็อยากได้ห้องให้ลูกให้เต้าพี่น้องเขาใหญ่เป็นสาวเป็นบ่าวเนาะ ห้องนั่นก็ไว้ให้พี่เต้ยส่วนห้องนี้ก็จะเป็นของแม่กับของน้องต้าวลูกตาลค่ะ ไฟเพิ่นหัวก็จะมาเสียบให้ เก็บมาก็ได้ใช้ประโยชน์ทั้งทีด้วยพี่น้องจ้า ดีที่พี่หมอดเก็บมานำ อืม ประตูที่พี่หมอดเก็บมาอยู่ฝั่งทางพุ่นก็มีหลายอันอยู่จ้ะแต่ว่า บ่รู้ว่าใช้ได้บ่ใช้ได้เนาะแต่ว่าพี่หมอดเราเก็บมาก่อนล่ะ แต่ส่วนประตูที่จะต้องใช้จริงๆก็คือจะใช้ตัวนั้นค่ะประตูไม้ตัวนั้นค่ะ เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ จะได้ทำความสะอาด เอาไปติดด้วยก่อนค่อยทำความสะอาด อันนี้ใส่ได้แม่นบ่คุณยกใส่เบิ่งแล้วแม่นบ่
มันใส่แล้วใส่ได้อยู่แต่มันก็ ฝืนๆอยู่ไม่เป็นไรมันปรับแต่งได้
มันฝืนก็เพราะว่ามันเป็นฝุ่นไงฝุ่นแล้วก็ดินหลายอย่างเขายังไม่ทำความสะอาด
เรายังไม่ได้ใส่น้ำมูกน้ำมันอะไรเลยมันก็
อืม ยังไม่ได้ทำความสะอาดเด้เด้ เห็นบ่ เอิ้นให้เจ้าไปอันนั้น สร้างเพิ่นก่อปูนเนาะคือก่อเสมอกันช่องไฟเสมอกันดีแท้ซั่นน่ะ
ก็นี่ไงสิ่งที่ฉันต้องการ
<laughs>
นี่ไง เขาเรียกว่าช่างมืออาชีพ
บ่แม่นสร้างเถาะเนาะ
มันเป็นว่าสร้างทะสร้างทะ
<laughs>
มันก็กระชาบขึ้นคือเก่าละมันได้คือเก่าละ
เห็นไหมเดี๋ยวไปมันพอดีกันนะพี่น้องมันช่องไฟ แล้ว ความที่มันเหลือปูนมันเหลืออีหยังเงี้ยมันท่อกันเบิดไหม เอาไม่อย่างอีกแล้วเนี่ย เอาสิไปใส่อีก เอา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 ขาดของเขาซะเนาะ เขาระดับไว้ แค่อย่างอีกว่าเป็นไงพี่น้อง
โอ้ยเอามีดมาให้หน่อยได้ไหม
อันไหนคะเดี๋ยว
ไม่ทันละ
<laughs> ไม่ทันแล้ว อืมเอา บ่ทันแล้ว อะไรคะ อึ๊บ
เอ้าสายสายนี่ก็ต้อง สายนี้ก็ต้องจัดการออกไปเลย
ถอดหมดจ้ะ ถอดออกเบิดเพราะว่าน้องเขาจะได้ใส่ฝ้ายพร้อมเรียบร้อยเด้ อืมเอาเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้คือไปได้
ได้ไหม
อ่ะส่องไปให้พ่อดีคะ มื้อนี้มื้อที่สอง ที่เพิ่นมาเฮ็ดพี่น้องมื้ออื่นน่าจะได้ฉาบ พรุ่งนี้น่าจะได้ฉาบค่ะ ฉาบแล้วก็ เก็บงานเก็บรายละเอียด แล้วก็ตีฝ้า อีกสองวัน อีกสองมื้อน่าจะได้เข้าอยู่เนาะคุณ อืมอีกสองวันพี่น้องน่าจะได้เข้าอยู่
แม่เอาไก่อีกตัวได้ไหม
รวม
โอเค
เผื่อทองมาไว้เผื่อทองมาด้วยกับพี่เต้ยด้วยนะคะ
ให้หมาชิ้นหนึ่งนะ
จ้ะแล้วก็พี่เต้ยล่ะมันมีกี่ชิ้นแล้วลูก
ให้แมวเอาหนึ่งชิ้นหนูเอาอีกหนึ่งชิ้นก็เหลืออยู่ สามชิ้น
อ่าไว้ทองมาหนึ่งชิ้น <laughs> เอาไปสอดพะโวงทั้งหมดนะ เอาเบิ่งเราเฮ็ดอีหยังนะคะ เดี๋ยวทยอยอัปเดตพี่น้องเบิ่งว่า เสร็จสมบูรณ์แล้วจะเป็นยังไงเหลือตั้งแต่อัน ก็สิบ่ได้ทาสีเนาะพี่น้องเนาะคือห้องนั่นแหละเพราะว่า รองบประมาณก่อน <laughs> รอพี่มอดเฮ็ดงานแล้วก็ได้เงินมาก่อนจั่งค่อยสิได้ทาสีค่ะก็สิให้เพิ่นเฮ็ดไว้แค่อยู่ ให้ได้ก่อนจ้ะ
มีทุเรียนเดียว
<laughs> เอาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ก็จ้ะ
เอาเอามีดได้ไหม
จะค่อยพบกันคลิปใหม่นะพี่น้อง
มีดมีดมีด
ขอบคุณ อ่า ขอบคุณเอฟ
ไหนเราไฟอยู่
ซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟซีเราหญิง
ไฟอยู่ใส่
เอฟ ซี ของพ่อขมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนจ้า สวัสดีจ้า